นายอินทพร จันเอี่ยม รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เยี่ยมเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายอินทพร จันเอี่ยม รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เยี่ยมเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีนายบุญทวี พลทศิลป์ รองหัวหน้าโครงการศาสนา ศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้ยังได้มีการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการสร้างความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างองค์กรไทยลาว เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนากิจการงานด้านพระพุทธศาสนา ร่วมมือและสนับสนุนซึ่งกันและกันในการทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสองประเทศ